หอม แกงหน่อไม้ส้มนะจ้าพี่น้อง แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักอีตู่หอมๆคุณน่ะอุ้ยหอมคัก ผักอีตู่ปลูกเอง เก็บสดๆจากสวนก็หอมๆนะคะทุกคน อืม อืม นั่น เดือดๆเลยจ้ะ พี่น้อง มากินข้าวนำกันนะจ้าทุกคน แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเฮาแซ่บแซ่บหอมหอมนะจ้า ผักอีตู่เป็นสวน ผักอีตู่สดสดผักคุณตู่ค่ะ คุณตู่หอมหอมสดสด จากสวนเลยจ้ะ เอาไปด้วย เอาไปด้วย โอ้ยหอมแซ่บค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดี พี่น้องทุกคนนะจ้ามาจ้าทุกคนกินข้าวนำกัน ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้องมีแต่แนวฮ้อนๆเลยมื้อนี้มา แซ่บค่ะ ข้าวเหนียวมื้อนี้มี แกงหน่อไม้ส้มนะคะทุกคนแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ฮ้อนๆเลยค่ะ อืม แซ่บนัวหลายบ่ได้กินโดนแล้วเมนูนี้ บ่ค่อยได้เฮ็ด หมูทอดค่ะ ไก่ ไก่ย่างอบลมร้อนนะคะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้องมากินนำกัน อืมลูกชายกินแล้วนั่งดู หมูทอด อืม เอเวนเอาทิชชู่มาเช็ดน้ำมันออกที่ลูกหน่อยก็โอ้ยเอาเนี่ยลูก อืม อืม แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ผักอีตู่หอมๆค่ะทุกคน อาหารบ้านเฮากินยามใดก็แซ่บ ผักอีตู อืม แซ่บ หอมแห้งเลยค่ะผักอีตูเนี่ย ไปตัดจากไปตัดสดๆมาจากสวนค่ะ เนาะเขาโลน เสียอย่างเดียวบ่มัก หน่อไม้ส้มมันเป็นแบบแผ่นใหญ่ค่ะ มักกินแบบเป็นเส้น ผักอีตู่ มีไผมักกินผักอีตู่บ่ทุกคน หอม กินอยู่บ้านกินอยู่เฮือนเจ้าของเนาะ กินยังไงก็ได้ดอก <laughs> แซ่บ บ่ให้อ้วนสิไปได้ซ้ายทุกคนเบิ่ง แต่ละมื้อละเว้น หาแต่แนวกิน อืม มาดูไก่ เอาไก่นี้อืมนั่น ตะไคร้ แซ่บนะทุกคน เมนูอาหารอีสานอยู่ต่างประเทศซื้อบ่หาซื้อยากนะคะ หาซื้อบ่ค่อยได้นะแบบแบบนี้ต้องเฮ็ดกินเองนะคะทุกคน ไปแล้วจ้ะ <laughs> ไปแล้วจ้ะทุกคน บ๊ายบาย คลิปยาวแล้ว ไปก่อนค่ะ พ้อกันใหม่